สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เล็กได้สูตรการปรุงดินแบบสำหรับปลูกขายเลยนะคะ คือเล็กไปเห็นมาที่อบต.ทับกรุงทางไปภูฝอยลม อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะคะ คือแม่ๆนะคะ ท่านเข้าโครงการแล้วก็ปรุงดินในการปลูกต้นไม้เพาะกล้าไม้ขายแล้วก็ถูกมากๆท่านผู้ชมดูภาพนะคะ คือสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ เป็นขี้มันแม่นบ่จ้ะ
จ้า
โอ้เพิ่งเคยเห็นเพิ่นเอามาผสมเนาะ
จ้า
อ๋อ
อืม
อ๋อนี่แม่นบ่จ้ะ
ที่ทำเห็ดเที่ยงจ้า
เออมันสิเฮ็ดให้ปลูกอีหยังก็งามบ่แม่เฮามาผสมดินบ่หมักไว้เดือนหนึงบ่จ้ะ
จ้า ผสมดิน อันนี้บ่ได้หมักนี่
ติ
เพิ่นนั่นเอาเห็ดออกแล้วก็คือเอามาเลย
อ๋อ
มาผสมดินสมแกบ
อ๋อ พวกเห็ดฟางแม่นบ่
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวหนูสิขอเบอร์ไว้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ค่ะ
ดินตันละ2,500ติ
อัน
ผสมแล้วนะ
ปุ๋ย มาเฮาเป็นปุ๋ยหมัก
ปุ๋ย อ๋อปุ๋ยหมัก
ผสมแล้วเรียบร้อย
จ้ะ
มันสิมีแกบมีขี้ไก่มีขี้มันมีขี้อ้อย
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ขี้อ้อยมาจากโรงงานเด้
ขี้อ้อยมาแต่โรงงาน
จ้าเฮาซื้อมา
อ๋อ สูตรดินผสมปลูกงามคักคือเอามาปลูก
จ้าแล้วก็ขี้งัวแล้วก็
จ้ะ
อันหัวปุ๋ยอีก
จ้ะ
น้ำหมัก
จ้ะ
กากน้ำตาล
จ้ะ
ห้ำ
จ้ะห้ามละเอียดห้ามละเอียดหรือว่า
บ่หน่อยเด้ ห้ำจ้าห้ำอ่อนเลย
ห้ามอ่อนป้า
จ้า
ดมันก็งามตัวเนาะแม่
มีอัน พ่อดอนมาเฮ็ดน้ำหมัก
จ้าจ้า
มาจาก
โอเค เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ใหม่เนาะเปล่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้า ได้มาจาก
แม่บ่ให้ซื้อดอกตัวนี้
โอ้แม่หายโนติโอ้ขอบคุณหลายๆโอ้ขอบคุณได้จ้าคือหนาฮักแท้แม่มีหอมเมืองเลยบ่ แม่จ้ามีหอมเมืองเลยบ่
หอมบัวหอมแม่งเลยนั่นแม่หัวตะปลูกนั่นเผาเอิ้นผักบัวเลยนั่นนั่นน่ะ
โอ้นั่นบ่
นั่นแม่หัวตะกร้าน่ะ
อ๋อ
ดอกไม้ เสียนฝรั่ง
เสียนฝรั่งที่ดอกงามๆแล้วบ่จ้ะ
นั่นค่ะดอกมันจะอยู่มิ ต้นใหญ่ๆนั่น
โอ
มีอยู่ฝอ้ยล่มน่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันออกดอกแล้ว
ดอกสีๆนะใช่ไหมคะ
จ้า
อันแกบนี่ผสมมันกับดินบ่จ้ะดินปลูกอ่ะ
จ้า เฮ็ดขายน้ำต้นไม้
อ๋อจ้ะ
ก็ใส่
โอ้เป็นตาฮักหลายทั้งแจกทั้งแถม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้า เอาไปใส่รถ
จะแม่นมีน้ำใจท่านตะวัน โชคดี
มาจากไส
มาจากอุดรจ้า จ้าสิบอกต่อดอกจ้าเพราะว่าสิอันเอาไปลงในอัน Facebook <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุน
โชคดีใจมากๆ อย่าลืมมาซื้อนะคะต้นละ 5 บาท 7 บาท จ้า
เป็นดอก
โอ้ แม่ดินผสมแกบหลายๆบ่จ้าแกบเก่าบ่
อันดินผสม อันแกะจังได๋
ปุ๋ยอินทรีย์
ขี้มัน ขี้ไก่
ขี้มัน ขี้มันบ่แม่
จ้า น้ำหมัก
เอามา
น้ำหมัก
มาหมักกัน
กากน้ำตาล
อ๋อ
ไปจักเดือนหนึ่งยังค่อยมากรอก ยังค่อยเอามาใส่นะ
อ๋อ มีหน้าละมันงาม
แพงปานใดเด้อค่ะ ตันละ 2,500 หนึ่ง
ตันละ 2,500 ดินนะบ่จ้าใบแม่
ที่เฮ็ดแล้วน่ะ
ที่เฮ็ดแล้วน่ะ
เฮ็ดแล้วน่ะ ขาย 2,500
โอ้
กิโลละ 2
เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ไสบัดที่นี่นะ
อยู่ในกลุ่มนี่ล่ะ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วตักออกเลยบ่คู่กัน
อ๋อ
คันอยากได้ปุ๋ยก็มาติดต่ออยู่กลุ่มนี่ล่ะ
จ้า
กลุ่ม
คันอยากได้ก็มาติดต่อเอา
อันมีเบอร์บ่จ้า ขอเบอร์แน่ จะมีสูตรอันเฮ็ดอันผสมดินจ้า เดี๋ยวเด้อ พู้นน่ะ อัน โอ้โห ดกมากๆเลย มีขี้มันจ้ะ ส่วนผสม ปลูกอีหยังก็งาม เบิ่งดูล่ะ พู้นน่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับใครที่สนใจต้นกล้าไม้ก็ตามนะคะ ถ้าใครได้ผ่านไปทาง อบต. ทับกรุง ทางไปภูฝอยลม อำเภอหนองแสง ก็แวะเข้าไปซื้อหากันได้นะคะ ซึ่งถูกมากๆ ถูกจริงๆค่ะท่านผู้ชม แล้วกล้าไม้ต่างๆ ดอกไม้เมืองหนาวอะไรอย่างนี้ สวยมากๆนะคะ แค่ต้นละ 5 บาท 7 บาท 10 บาท มันถูกจริงๆแล้วสวยมากๆ แล้วสำหรับใครที่ยังสงสัยในสูตรการปรุงดิน เล็กต้องขออภัยด้วยนะคะ คือเล็กรีบมากจริงๆค่ะ รีบไปทำธุระนะคะ ซึ่งผ่านไปเฉยๆ เดี๋ยววันหน้า ถ้ามีโอกาสเล็กจะไปถามสูตรมาให้ดูนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด แต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ให้โทรไปติดต่อสอบถาม เบอร์ที่เล็กจะให้ไว้นี้นะคะ โทรไปถามได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ